แล้วเราจะใช้มือช่วงนี้ของเราเป็นตัว support เนี่ยเห็นไหมมันฟูมันก็เนี่ยเห็นไหม
อืม
มันจะได้เห็นไหมคะยืนให้มันตรงๆถ่วงขาไปข้างนอก
ค่ะ
ยืนเข้าไปค่ะแล้วก็เนี่ย อย่างนี้
แต่ถ้าเกิด อืม พับสามโอเคฉีกทุเรียน
ท่าต่อไป
สอง สาม
หรือถ้าจะทำ hot stone ให้ทำแต่หลังไปให้เป็น combination ไป
อืม
มันต้องทำทั้งตัวคุณทำไม่ทันหรอกชั่วโมงหนึ่งถ้าเป็นท่าครูอะบอกตรง
ใช่ อืมใช่ของครูละเอียดยิบเลยอะ
ๆละเอียดเกิน
อืม
ละเอียดจนแบบมึนอะ
ค่ะ
เราไป adapt ได้
จริงเราไป adapt เอาเพราะว่าครูมาเรียนก็ต้องเอาความรู้ไปถูกไหมคุณเสียเงินกันมาตั้งเยอะครูมีอะไรครูก็ให้ไปหมด
แต่อแดปเอาหลัง ใช่
แต่นักเรียนจะหยิบไปใช้อันไหนขึ้นอยู่กับนักเรียนจะหยิบเองถูกไหมคะ
ค่ะ
โดนไปหมดอะขาเขือ
ที่หิน
อ๋อ